สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผม ตลาดค้าหมูสดตลาดไท ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมครับ บรรยากาศคึกคักครับผมนะครับ วันนี้พบกันเช้าวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกากับ 30 นาทีครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไท ตลาดค้าหมูสดร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับผมครับเฮียตู้แอนเจ๊หมวยนะครับผมครับ เรื่องหมูๆของชุมชนชาวตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศคึกคักบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมนะครับผมตลาดค้าหมูสดตลาดไทที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท สองชั้นครับผมกิโลกรัมละ111 บาท ขาแร่นะครับติดหนังเผา107 บาท สองชั้น111 บาทเศษเล็ก87 บาท แก้มหมู115 บาทเศษใหญ่92 บาท มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคานะครับผม เล้งครับผมกิโลกรัมละ25 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับผมเล้งสวยๆแบบนี้ หน้ากากหมูครับผมนะครับกิโลกรัมละ60 บาท ลิ้นสด101 บาทครับหมูหมู101 บาท หางหมูครับผม66 บาท หัวเต็มครับผมหัวละ260 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับนี่ครับผม เยอะแยะมากมายครับผมคากิครับผม67 บาท สันในครับผมเนี่ยครับผมสดๆแบบนี้นะครับสันใน กิโลกรัมละ122 บาทนะครับผม สันคอครับผมนะครับ142 บาทครับผมสวยมากสดมากนะครับผมนะครับ ร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับผมนะครับ จำหน่ายหมูสดนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ไส้ตันใหญ่ครับผม190 บาทหนังสด87 บาท ไส้ตันเล็กครับผม187นะครับผมครับ โครงแก่ 94 บาทนะครับผม คอย่างครับผมนะครับ174 บาท โครงกลางครับผม124 บาท เยอะแยะมากมายบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการหมูสดๆหมูใหม่ๆนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านหมูดีศรีตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆครับผมร้านหมูดีศรีตลาดไท ใส่เสื้อสีเขียวนะครับเสื้อทีมสีเขียวครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการดูบรรยากาศครับผมนะครับทุกคนครับผมนะครับ บรรยากาศเช้าวันหยุดนะครับเช้าวันเสาร์ ก็จะเป็นวันหยุดนะครับผมของ น้องๆนะครับผมแรงงานเพื่อนบ้านนะครับผมน้องๆชาวเมียนมานะครับผมครับ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับผมครับมาซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรครับผมไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆนะครับร้านอาหารร้านตามสั่งนะครับผม หรือว่าจะเป็นสวนอาหารภัตตาคารนะครับผมนะครับนี่ครับผม ก็จะมาซื้อนะครับผมสินค้า ประเภทเนื้อสัตว์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูสดนะครับผมเนื้อสด ไก่สดนะครับผมนะครับเยอะแยะมากมายบรรยากาศคึกคักครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชม บรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไท ร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับ ร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับตกแต่งร้านเหมือนกับร้านขายทองเลยนะครับผมนะครับ สุดยอดมาก ดูโคมไฟครับผมนะครับ โคมไฟก็สุดแล้วครับผมหิ้งพระครับผมยังใหญ่ เล้งสวยๆเล้งสดๆครับผมนะครับ สามชั้นสวยๆครับผมนะครับ162 บาทนะครับผมสองชั้น111 บาท สันในครับผม122 บาทสันคอ142 บาท คอหลังสัน149 บาทซื้อกันทีเป็น5 โล 10 โลแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ หนังยำ75 บาทนะครับผม ต้มแซ่บเครื่องในต้มนะครับผมกิโลกรัมละ35 บาท3 โล 100นะครับผมนะครับ ปอดครับผมนะครับ10 ใบ 8 บาทครับผมนะครับมีปอดนะครับผมอันนี้ไส้ขมครับผมโลละ35 บาท3 โล 100เช่นกันนะครับผมนะครับ ถูกมากครับผมนะครับเป็นตลาดค้าหมูสดที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท นี่ไส้ใหญ่ครับผม40 บาท หัวหมูเต็มนะครับผม หัวละ260 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ โครงอ่อน140 บาทนะครับผมสันนอกสันในนะครับผมนะครับ โครงอ่อนโครงแก่ครับผมนะครับคอย่าง174 บาท คอหลังสัน149 บาท สันคอครับผม142 บาทสันในนะครับผม เยอะแยะมากมายนี่ครับผมนะครับ หมูสดๆหมูสวยๆนะครับชิ้นส่วนอะไรหมูมีครบครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับผมครับบรรยากาศค้าขายดี มีกำไรงามๆครับผมนะครับ ต้องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชม เรื่องหมูๆของชุมชนชาวตลาดไทนะครับตลาดค้าหมูสดตลาดไท ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้วเล็กถูกที่สุดที่ตลาด มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับมาถึงร้าน หมูเทวดาครับผมนะครับ สาขาตลาดไทเฮียกล้วยเจ๊สาวนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ จำหน่ายหมูซีกและชิ้นส่วนอะไรหมูทุกชนิดทั้งปลีกและส่งนะครับผมนะครับ ก็จะมีนี่ครับผมโครงอ่อนครับผม โครงอ่อนโครงแก่ หางหมู มีใบรับประกันใบรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ จำหน่ายขาหมูโดยถูกกฎหมายนะครับผมนะครับผม นี่ครับผมนะครับ90 บาท125 บาทนะครับผมนะครับ ถูกอกถูกใจราคาไหนนะครับ ก็สอบถามพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับ ค้าแม่ค้าตลาดไทใจดีทุกคนครับผมนะครับ ขาหมูนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ มีป้ายรับสมัครคนงานผู้หญิง5 คนเลยครับผมนะครับนี่ครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับติดต่อได้เลยนะครับ น้องๆที่กำลังหางานอยู่นะครับผมนี่รับสมัครงานนะครับผู้หญิง5 คนครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยเจ๊สาวโดยตรงนะครับเจ้าของร้านครับผมครับ ทีมงานน้องๆครับผมของร้านหมูเทวดา ขาหมูสวยๆนี่ครับผมนะครับ เครื่องในต้มแล้วครับผมนะครับกิโลกรัมละ40 บาทไส้ขม35 บาท หน้ากากหมูครับผม60 บาทนี่ครับผมขาหมูนะครับผม ตับปอดมีครบครับผมนะครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนครับผมนะครับ เนื้อสดหั่นชิ้นหมูสดหั่นชิ้นนะครับผมนะครับหมูบด เกรด A นะครับผมนะครับทุกไซส์ทุกราคานะครับผมนะครับ มาถึงร้าน AFP หมูสดครับผมนะครับนี่ครับผมจำหน่ายเนื้อหมูอนามัยสะอาดปลอดภัยใหม่สดทุกวันครับผมนะครับนี่ครับผมครับ โครงกลาง120 บาทโครงอ่อน135 บาท2ชั้น118 บาท3ชั้น165 บาท สันคอ142สันนอก128 บาทครับผมครับ ตลาดค้าหมูสดตลาดไทที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนะครับผมครับ จำหน่ายเนื้อหมูอนามัยนะครับ สะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค สดใหม่ทุกวันครับผมนะครับ นี่ครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
5 โล 2